เพื่อนๆ หลังจากฝนตกทั้งคืนที่โคราชนะคะ 2 วัน 2 คืนค่ะ เรามาดูฟ้าหลังฝนกันนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ ฝนตก2 วัน 2 คืน วันนี้ก็ สงสัยจะหยุดแล้วค่ะวันนี้ อากาศดีมากเห็นไหมคะ ฟ้าหลังฝนอากาศสดชื่นมากเลยค่ะ ยังมืดอยู่นะคะ ครึ้มๆค่ะ ต้นดอกอัญชันคุณครูนะคะ ต้นยานางอยู่หลังบ้านค่ะเต็มเลยค่ะต้นยานางหลังบ้าน อันนี้ต้นดอกอัญชันคุณครูค่ะ ฟ้าหลังฝนนะคะ อากาศก็จะดีนะคะ สดชื่นค่ะ ประมาณนี้นะคะ มืดๆแต่อากาศดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต้นไม้ทางนี้นะคะ ดอกอัญชันเห็นไหมคะเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูยานางนะคะ ยานางอยู่หลังบ้านคุณครูเยอะเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆเห็นยานางไหมคะ มันขึ้นเห็นไหมคะ เต็มเลยใช่ไหมคะเนี่ย ยังมีอีกข้างหลังนู่นค่ะ เห็นไหมคะ ยานางคุณครู เต็มบ้านเลยครูมาปลูกแค่ต้นเล็กๆเองนะคะเนี่ยมันแผ่ออกมาเต็มเลยค่ะ ยังมีอีกนะคะข้างหลัง อันนี้ก็ถั่วพูคุณครูนะคะในถั่วพูมันยังไม่ขึ้น ถั่วพูปลูกไว้ตรงนี้มันกำลังออกดอก ถั่วพูหลังบ้านคุณครู เดี๋ยวครูจะพาไปดูหลัง ดูนะคะฟ้าหลังฝนค่ะเห็นไหมคะ อากาศดีมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวครูจะไปพาไปดูยานางอีกนะคะ ยานางบ้านครูก็ปลูกเทื่อเดียวน้องแพรอันนี้ต้นบักยมเลยถึงแซ่บๆค่ะ ต้นบักเฟืองค่ะ กำลังออกดอกผู้จ้างคนมาตัด3ต้น1,200ค่ะ เห็นยานางครูบ่คะ ยานางครูหลายบ่ เห็นบ่ ยานางครู มันพันอยู่กับต้นอัน มันพันอยู่กับต้นอันนี่ค่ะยานางครูหลายบ่ นี่ค่ะเห็นบ่ มันขึ้นกันกับเครืออัน เครืออิหยังเครือตำลึงนะคะ อันนี้ต้นมันปูคุณครูนะคะ อันนี้ต้นมะละกอคุณครูพอได้กินอยู่ค่ะมะละกอพอได้ไปตำนะคะ ตำสดๆมันก็สิแซ่บเนาะบักหุ่งก็ได้ ต้นมะม่วงครูเพิ่งไปจ้างคนมาตัดต้นไม้1,200 3ต้น นะคะ ฟ้าหลังฝนเด้อเด้อ ฝนตกปล่อยๆเย็นๆค่ะวันนี้ค่ะอันนี้หลังบ้านคุณครูด้วยค่ะ อันนี้ก็ต้นใบชะพูนะคะเนาะ อันนี้ก็ต้นผลไม้คือกันจักมันผลไม้อิหยังบุ นะคะ จำบ่ได้ดอกว่าปลูกไปทั่วอันนี้ต้นมันปูเด้อค่ะเนี่ยกินน้ำพริกกับน้ำพริกนะคะนี่ เห็นบ่ยอดมันกำลังสวยต้นมันปู อันนี้สงสัยต้นอันนั้นน่ะ ต้นลองกองอะไรเงี้ยนะคะ ผู้ว่ามัน ตำลึงอยู่ทางนี้ก็เยอะค่ะ อันนี้ต้นอัน ต้นอิหยัง ต้นอัน เหลืองๆ น่ะ ผลไม้เหลืองๆ น่ะ ครูก็ขี้ลืมเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดยูทูบได้ก็เก่งนะคะ รุ่นครูนี่ เห็นไหมคะ ฟ้าหลังฝนสดชื่นค่ะ มีต้นตาลพร้อมทั้งพุ่นน่ะ ที่ญาติครูอยู่ทางพุ่น คือต้นตาล นี่ค่ะ ต้นอะไรวะ มะปราง มะยงชิด มะปรางนะคะนี่ นะคะ อันนี้ก็ต้นลองกองใช่ไหมล่ะ หรือต้นอะไรนะ ฟ้าหลังฝนนะคะนี่ อันนี้ก็หลังบ้านมันก็ปลูกเห็นไหม ต้นขิงเด้อค่ะนี่ ต้นตะไคร้ของครูได้สูตรมาจากหมู่ในยูทูบค่ะ ปลูกตะไคร้นะคะนี่ นี่ค่ะ ปลูกตะไคร้ในกะละมังแตกด้วย โอ้ ตากแดดมันก็เลยแตกนะ มันกำลังขึ้นของหมู่ในยูทูบนี่แหละค่ะ บอกครู อันนี้ต้นขิงครูงามบ่ เขาลงเอามาให้ครูได้นี่ เขาลงเอามาส่งให้ครูกับพร้อมกับปุ๋ยขี้วัว จะมาถ่ายหลังบ้านให้ ฟ้าหลังฝนค่ะ ฟ้าหลังฝนนะคะเด้อ ถ่ายโดนๆ หมู่บอกว่าให้ได้ 10 นาทีโลด ลูกหลานในยูทูบบอกครูนะ ครูก็สิมาถ่ายให้เบิ่งหลังบ้าน บริเวณบ้านครู อีกรอบหนึ่งนะคะเนาะ ยังบ่ถึง 10 นาที ต้นใบชะพลูครูก็มีนะคะ ฟ้าหลังฝนค่ะ ต้นมันปูค่ะ ยอดมันปูกินกับน้ำพริกได้ ต้นมะม่วงครูเพิ่งจ้างให้เขามาจ้างตัด สามต้น 1,200 นั่นค่ะ ต้นยานางคุณครูค่ะ ยานางคุณครูเต็มเห็นบ่คะ มันขึ้นอยู่กับตำลึงเห็นบ่คะ อันนี้ต้นมะเฟือง มะเฟืองนี่ยังแซ่บค่ะ ตัดออก จ้างคนมาตัดออก มันลามไปทางถนน ต้นมะเฟืองต้นหนึ่ง ต้นอันมะม่วงสองต้น 1,200 ไปถิ่มนั่นน่ะ ที่ไปถิ่มที่ญาติครูฝั่งพุ้นน่ะ ที่ญาติครูเพิ่นอยู่กรุงเทพฯ ประมาณนี้ ครบ 10 นาที เราจะมาเบิ่งย่านางอีก สะออนย่านางบ้านครูบ่มาเอาเด้อ ผู้ใดอยากไปแกงหน่อไม้ หลายหลายค่ะ ฟ้าหลังฝนเนาะค่ะเนาะ อากาศดีดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ สดชื่นค่ะ นะคะ เห็นบ่ค่ะ สดชื่นบ่ค่ะ อันนี้ใต้บ้านครูก็ปลูกคือกันค่ะ นี่ห้องนอนครูค่ะ <laughs> ห้องนอนนี่ครูสิปลูกนี่ คันปลูกดอกมะลิให้มันเปิดหน้าต่างมามันสิหอม ซั่นตายเบิดแล้วดอกมะลิครูก็ได้ นี่ค่ะ ฟ้าหลังฝนเห็นบ่ ต้นอันนี้ก็ไปซอยอัน คนด่านเกวียนซื้อมาเด้อค่ะเด้อ คนด่านเกวียนก็ขายของบ่ค่อยได้ ไปอุดหนุนเพิ่นมา เพิ่นขายบ่แพงค่ะ ช่วงนี้อยู่ด่านเกวียนค่ะ ถูกๆ ค่ะ ผู้ใดมีเงินก็ไปซอยกันซื้อเด้อค่ะเด้อ เห็นบ่ค่ะ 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 ถ่ายไปข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ ประมาณนี้ค่ะ นะคะเนาะ อันนี้นกนี่ครูก็ไปซอยคนด่านเกวียนซื้อมาเด้ นกคูน บ่ขายแพงหรอกค่ะ ช่วงนี้กระจายรายได้เนาะค่ะเนาะ อันนี้บริเวณบ้านครูฟ้าหลังฝน ถ่ายให้เบิ่งค่ะ อากาศดีดีค่ะ สุดยอดเลยค่ะ อากาศค่ะ มาอีกหม่องเก่าเด้อค่ะเด้อนี่ อันนี้คืออะไรนะ ครูบอกไปเทื่อหนึ่ง ครูลืมอีกแล้วเห็นบ่ ดอกอัญชันนะคะ สีขาวค่ะ สีม่วงมันขึ้นแล้วบ่บุ สีม่วงมันสิอยู่ฝั่งนี้นะคะ ดอกอัญชัน นี่ค่ะ สีม่วงเห็นบ่ สีม่วง ดอกอัญชันสีม่วง เห็นบ่ ต้นใบใหญ่ๆ นี่ก็สิต้นอัน ชมพู่มะเหมี่ยวพู้นแหละค่ะนี่ ชมพู่มะเหมี่ยว มันสิออกดอก มันสิออกอยู่ค่ะ ปีละเทื่อ พอได้กินอยู่ค่ะ ชมพู่มะเหมี่ยว พอได้กิน พอได้แจกหมู่เพื่อนบ้านอยู่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ฟ้าหลังฝนเด้อค่ะเด้อ นี่มันก็สิพามาเบิ่งข้างหน้าบ้านครูอีกหม่อง ครูก็สิมีอันนี้นะคะ ก็มีถนนในซอยเห็นบ่ค่ะ กับบ้านอาจารย์คือกันค่ะหลังนั้น อาจารย์หมู่กันค่ะ มาซื้อที่ปู่ครูนี่แหละ 100 ตารางวาค่ะ อยู่ข้างค่ะ ปู่ครูเพิ่นเป็นลูกกำนันหัวทะเลไง เพิ่นเลยมีที่หลายค่ะ ประมาณนี้แหละนะคะ ฟ้าหลังฝนค่ะ โอเคแล้วค่ะเด้อ จอดอยู่ดอกไม้ละ ดอกอะไรเอ่ย เอ้า โอเคค่ะ ดอกไม้ก็สวยๆ แต่ว่ามันยังบ่มีแดด มันก็ยังสิบ่บานนะคะเด้อ มาหยุดอยู่ดอกอะไรดี อัญชันดีกว่าเนาะ สมใจแล้วค่ะ มื้อนี้ได้คลิปยาวค่ะ มาหยุดอยู่ดอกอัญชันสีม่วงดีกว่า ดีไหมคะท่านผู้ชมคะ ดอกอัญชันสีม่วง เอาไปใส่ทอด ถ้าเฮ็ดทอดไข่อย่างแซ่บเลยค่ะนี่ ดอกอัญชันนี่ค่ะ กินสดๆก็แซ่บค่ะ กินกับน้ำพริกก็ได้ค่ะ ประโยชน์นี่ไปเปิดอยู่ใน Google เด้อค่ะเด้อ ประโยชน์อย่างหลายค่ะ นะคะเด้อ เห็นบ่นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ได้ 12 นาที เกิน 10 นาทีแล้ว ลูกหลานบอกว่าให้เฮ็ด 10 นาทีแล้วคุณครูว่าซั่น คุณครูก็เลยมา ฟ้าหลังฝนรอบบ้านครูนันนะคะเด้อนี่ ประมาณนี้แหละค่ะ ดอกอัญชันหลายๆ เห็นไหม กำลังออกค่ะ โอเคนะคะนะ ดอกอัญชันสีขาว ตัวนี้สีม่วงค่ะ หลายให้ดอกอัญชันบ้านครู โอเค ไปปลูกเด้อค่ะ ปลูกง่ายๆ ดอกอัญชันย่านางพวกนี้ปลูกง่ายๆค่ะ มีที่ปลูกได้ มันสิขึ้นอย่างเร็วค่ะ เอามาปลูกเทื่อเดียว แผ่อย่างคักค่ะ แผ่อย่างคักค่ะ ดอกอัญชัน ครูก็สิมือบ่ค่อยนิ่งเนาะ ครูบ่ได้เก่งนะ ครูเป็นยูทูบเบอร์สมัครเล่นนะ ครูอยากเฮ็ดซื่อๆดอก ม่วนดีเนาะ มีหมู่ในยูทูบอะ หมู่ในยูทูบมีแต่น่ารักนะ เก่งเด้ พวกเฮายูทูบ เฮาปลูกกับกล้องได้นะ ฉะนั้นพวกเฮาต้องสะออนตัวเองเด้อค่ะเด้อ สะออนตัวเองว่าเจ้าของเก่งนี่แหละเนาะ บ่ต้องไปย้องผู้อื่นดอก ย้องหมู่นำกันนี่แหละ ว่าดอกอัญชันมันยังเช้าอยู่ มันก็เลยจะประมาณนี้ ต้นไม้นี่เขาเรียกว่าต้นไม้เคลื่อนไหวเด้อค่ะเด้อ เห็นไหม มันเคลื่อนไหว เห็นไหม แต่สัตว์นี่เรียกว่าเคลื่อนที่ค่ะ มันมีความเหมือนกันนะคะ สัตว์กับพืชเหมือนกันตรงพืชเคลื่อนไหว แต่คนเคลื่อนที่ค่ะ เรียกไม่เหมือนกัน เห็นไหมคะ มันเคลื่อนไหว เคลื่อนไหวค่ะ ดอกอัญชันเคลื่อนไหวนะคะ เห็นไหมคะ สวยบ่คะ สีม่วงก็สวยเนาะค่ะเนาะ แต่ครูย่างไปย่างมานี่ ครูเอิ้นภาษาวิทยาศาสตร์ว่าเคลื่อนที่ แต่ออกอัญชันนี่เคลื่อนไหวไปมานี่ ว่าเคลื่อนไหวนะคะเด้อ สิ่งที่พืชกับสัตว์เหมือนกันค่ะ ฟ้าหลังฝนสดชื่นค่ะ อากาศหลังจากฝนตก 2 วันค่ะ